โอเค ล้างบ่อแล้วเจอของดีฮะ ตัวเมียป่าใต้สีเทา เกล็ดนี่วาวเลย รู้เรื่อง เดี๋ยวเอาเข้ากับตัวผู้สีเหลือง ใต้เหลืองฮะ ไม่รู้จะออกมายังไงเนาะ เทียบ โอเค ตอนนี้ตัวผู้ก็ได้มาแล้วนะ เป็นใต้เหลืองเขียว สายพัฒนาเข้ากันนะ ไหนล่ะ อยู่นี่ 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 ปึ๊บ เนี่ย โอ้ ไฟสว่างซะเหลือเกิน นี่ ไป อย่าเพิ่งไป ขอดูตัวก่อน นี่คือตัวผู้พ่อพันธุ์เนาะ เข้ากับตัวเมียสีเทา ดูกันว่าจะเป็นยังไง เทียบไปก่อน โอเค ครับผม ตอนนี้ป่าใต้พัฒนานะฮะ ก็ตัวพ่อเป็นสีเขียวเหลืองนะ ตัวแม่เป็นเทาแดงนะฮะ ฟักตัวแล้วเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ตักตัวเมียออก ก็คือเขายังรัดไข่กันอยู่นะฮะ แต่ก็สังเกตว่ามีลูกปลาว่ายน้ำกระจายตัวแล้ว อยู่รอบๆ เยอะพอประมาณนะ แต่ว่าตัวเขาเล็กมากเลย อันนี้ก็คือ เนี่ยครับ ยังรัดไข่กันอยู่ ตัวผู้ยังรัดไข่ตัวเมียอยู่ เนี่ยตัวเมียอยู่นี่ มองเห็นนะ คือผมยังไม่ตักออก นี่คือลูกปลา มองเห็นนะ ก็จะมองยากนิดนึง ตัวเขาเล็กมากเลยฮะ เพิ่งอายุได้สัก 3 วันนะ โอเค อย่าเพิ่งไปกวนเขาดีกว่า นี่ขนาดรัดไปสองรอบแล้วนะฮะ ไข่ก็ยังแน่นท้องอยู่เลย ขึ้นแล้ว นี่คือแม่พันธุ์นะ ใต้เทาแดง